สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Toyota Altis นะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อ Te สามสิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด นิ้วกว้าง แปด นิ้วครึ่ง ออฟ สามสิบห้า นะครับ รัดด้วยยาง สองหนึ่งห้า สี่ห้า สิบเจ็ด นะครับ เป็นยาง Maxxis I Pro นะ ล้อเป็น Te สามสิบเจ็ด งาน Eton นะครับ งานไทยนะครับ ล้อ ล้อไทยยางไทยนะครับ สเปคพอดีซุ้มเป๊ะๆนะครับ เป็นสีน้ำตาลไม่ยิงทรายนะครับ สเปคที่เราเห็นด้านหน้านี้เดิมๆโรงงานไม่ได้โหลดเลยนะครับ ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ เดี๋ยว fitment ว่ามันล้นไม่ล้นเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆอีกทีนะ ตอนนี้ให้ดูรอบคันนะครับ ตรงคันนี้เดิมโรงงานไม่ได้โหลดเลยนะครับ เดิมๆ อนาคตน่าจะต้องได้โหลดนะครับคันนี้ใส่สปริงเพิ่มนะครับ มาดูในส่วน fitment ด้านหลังก่อนเลยนะ ล้อหุบนะครับ ไม่ล้นนะครับ
ตอนนี้หายไม่ได้เลยเนาะ
หายไม่ได้เลยครับพี่ ความสูงเดิมด้านหลังนะครับ ตอนนี้สามารถ สอดนิ้วมือได้สี่นิ้วมือนะครับ พอดีเป๊ะ ไม่หลวม แล้วก็ไม่คับนะครับ สี่นิ้วมือด้านหลังพอดีนะครับ กับโช้คเดิม สปริงเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ นี่นะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้าต่อนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น fitment เดิมโรงงานเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าจะพอดีเหมือนด้านหลังพอดีเป๊ะนะครับ สี่นิ้วมือพอดีเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ไม่หลวมไม่คับเกินไปนะครับ เลี้ยวยังไงก็ไม่ติดนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เลี้ยวไม่ติดนะ เหลือๆครับระยะเหลือกับยางสองหนึ่งห้าที่ผมจัดให้เป็น feeling ที่โอเคนะครับ ถ้าอยากได้ยางใหญ่กว่านี้ก็ลองมาคุยกันนะครับ ว่าใส่ได้ไหม Altis ทุกรุ่นใส่ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเดิมรถแท็กซี่ได้หมดนะครับ ล้อไม่ล้นแน่นอนนะครับ สวยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้ๆดีกว่านะครับ ล้อตัวนี้โคตรแนะนำนะครับ ราคาล้อเปล่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ไปดูดีกว่านะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ผมตัวนี้เป็นล้อ Te สามสิบเจ็ด สีปีใหม่นะครับ ผมเป็นงาน Eton นะ สเกลเดียวกับล้อแท้ทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งสีและก้านนะครับ ดุมจะตรงรุ่นห้ารูร้อย ไม่ต้องแปลงดุมนะครับ แล้วก็ สามารถใช้น็อตเบอร์สิบเจ็ดธรรมดาได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่น็อตโปรเจกต์มิลนะครับ ไปดูสเกลใกล้ๆดีกว่า ตัวล้อปั๊มครบเลยนะครับ นี่นะครับ ปั๊มครบเลยรอบตัวล้อนะครับ สวยจัดเลยบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ ขอบจะเป็นขอบอโนไดนะครับ ก้านจะเป็นก้านยิงทรายนะครับ ละเอียดมากนะครับ ลองไปดูรูปภาพท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ยางจะเป็น Maxxis นะครับ เป็นยางไทย Maxxis นะครับ รหัส I Pro นะ สองหนึ่งห้าสี่ห้าสิบเจ็ดนะครับ ดอกยางจะเป็น ดอกยาง rotation นะครับ สามารถเดินทางได้ สองทิศทางนะครับ สบายๆนะครับ มี rim guard ป้องกันขอบล้อสวยงามนะครับ อ่า ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มองหาล้อยาง ใส่ Toyota Altis นะครับ สเปคตรงรุ่นสอบถามได้เลยนะครับ ล้อยางชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทถ้วนนะครับ ราคาจบทุกอย่างนะครับ โอเค นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ สวยมากเลยนะ ไปชมรูปภาพท้ายคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ